สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ อ่าวันนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัด วิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกจำนวนสองจำนวนค่ะ การบวกจำนวนสองจำนวนมีสองแบบนะคะ ก็คือการบวกที่ไม่มีการทดค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่างนะคะว่าการบวกที่ไม่มีการทดวิธีการบวกทำยังไงนะคะ ลำดับแรกเลย อ่า ข้อนี้ก็จะจดบอกว่า สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสิบห้า บวก สี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ วิธีการบวกค่ะ นักเรียนวิธีทำ อ่า นักเรียนก็เอาตัวตั้งมาตั้งเลยนะคะ สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสิบห้า นะคะ แล้วก็ สี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบสอง โอเคค่ะ อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ วิธีการตั้งของคุณครู คุณครูจะต้องตั้ง เอ่อ หลักให้มันตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย เห็นไหมคะ หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยก็ตั้งตรงกับหลักร้อย หลักหน่วยในที่นี้ก็คือเลขห้าตรงกับเลขสอง หลักสิบก็คือเลขหนึ่งตรงกับเลขสี่ หลักร้อยก็คือเลขสี่ตรงกับเลขสอง หลักพันก็คือเลขศูนย์ตรงกับเลขหก หลักหมื่นก็คือเลขสี่ตรงกับเลขห้านะคะ แล้วก็หลักแสนก็คือเลขสองตรงกับเลขสี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาใส่เครื่องหมายบวกกันค่ะ อ่า เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นตรงนี้หนึ่งเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบวกได้เลย วิธีการบวกที่ไม่มีการทดเนี่ยค่ะ มันง่ายมากค่ะ ก็คือ อันแรกเลย เราเวลาที่เราบวกนะคะ เราจะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนค่ะ เมื่อบวกจากหลักหน่วยอ่ะดูนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะ เมื่อบวกหลักหน่วยเสร็จเราก็จะไปบวกหลักสิบนะคะ บวกหลักสิบก็คือหนึ่งบวกกับสี่ได้ห้าค่ะ บวกหลักสิบเสร็จเราไปบวกหลักร้อยค่ะ สี่บวกกับสองค่ะ ได้หกค่ะ ใส่ลูกน้ำนะคะ ต่อไปบวกหลักร้อยเสร็จเราก็ไปบวกหลักพันค่ะ ศูนย์บวกกับหกก็ได้หกใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ไปบวก ที่หลักหมื่นค่ะ บวกหลักพันเสร็จไปบวกที่หลักหมื่นนะคะ สี่บวกห้าได้เก้าค่ะ บวกหลักหมื่นเสร็จเราก็ไปบวกที่หลักแสน สองบวกสี่ได้หกค่ะ อ่า ข้อนี้คำตอบที่ออกมาก็คือ หกแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า คำตอบก็เสร็จแค่นี้นะคะ อันนี้คือการบวกที่ไม่มีการทด เห็นไหมคะว่ามันง่ายๆมากเลยค่ะ อ่า ทีนี้ไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ การบวกมีสองแบบก็คือการบวกแบบไม่มีการทด อีกแบบหนึ่งก็คือการบวกที่มีการทดค่ะ การบวกที่มีการทดก็เราก็จะทำเช่นเดียวกับกับการบวกที่ไม่มีการทดนะคะ ก็คือเราต้องตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ อย่างข้อนี้นะคะ เขาให้มาโจทย์นะคะ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บวก สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ค่ะ อ่า นักเรียนก็เอามาตั้งเลยนะคะ หนึ่งแสน สองหมื่ น สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ค่ะ บวกอ่ะใส่เครื่องหมายบวกเลยก็ได้ค่ะ บวก สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยสิบเจ็ดนะคะอ่านักเรียนเหมือนกันก็ตรงไหนคะที่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ ก็คือเราต้องตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ แต่ทีนี้อันนี้นะคะมันจะเป็นการบวกที่มีการทด การบวกที่มีการทดเนี่ยถ้าเราบวกจากหลักหน่วยเราจะไปทดที่หลักสิบ ถ้าเราบวกจากหลักสิบเราจะไปทดที่หลักร้อยค่ะ ถ้าเราบวกจากหลักร้อยเราจะไปทดที่หลักพัน ถ้าเราบวกจากหลักพันเราจะไปทดที่หลักหมื่น ถ้าเราบวกหลักหมื่นเราก็จะไปทดที่หลักแสนอย่างนี้ตามลำดับนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้จะมีให้เราทดคืออะไรบ้างนะคะอ่ะอันแรกเลยเราต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ เริ่มบวกจากหลักหน่วยเลยค่ะสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดค่ะ ใส่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็ทดหนึ่งค่ะ นะเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ ทดหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เราบวกจากหลักหน่วย เราไปทดไว้หลักสิบ เราบวกจากหลักสิบเราไปทดไว้ที่หลักร้อยนะคะอ่าต่อไปสี่บวกสี่ได้แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าอันนี้ไม่ต้องทดค่ะอ่าต่อไปนะคะสี่บวก หนึ่งได้ห้าอันนี้ก็ไม่มีการทดนะคะ ต่อไปที่หลักหมื่นสองบวกสี่ได้หกค่ะ และที่หลักแสนหนึ่งบวกสองได้สามค่ะ ง่ายๆเห็นไหมคะอ่าข้อนี้ได้คำตอบออกมาแล้วก็คือ สามแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะคะอ่าต่อไปค่ะ การบวกที่มีการทดเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวอย่างสองตัวอย่างนะคะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บวก สองล้านสี่แสนห้าหมื่น สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะอ่าข้อนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนใส่ลงไป สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ค่ะ บวก อ่ะ ตรงนี้มันเป็นหลักล้าน แล้วก็ขยับ ไปข้างหน้าหน่อยนะ สี่ ห้า สอง สี่ แปด สอง อ่า นักเรียนคะ บางคนอาจจะนึกถามคุณครูว่า เอ๊ะ ทำไมคุณครูไม่เอา สองล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นตัวตั้งแล้ว ทำไมเอามาไว้เป็นตัวบวก อ่า อันนี้เป็น เป็นการบวกค่ะ ไม่มีปัญหา นักเรียนจะเอาตัวมากตั้งก่อน หรือเอาตัวน้อยตั้งก่อนก็ไม่มีปัญหาค่ะ ยกเว้นการลบนะคะ ถ้าการ การลบทำไม่ได้นะคะ แต่การบวกเอาตัวไหนตั้งก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ สามารถทำได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เริ่มบวกเลยค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยนะคะ หนึ่งบวกสองได้สามค่ะ สอง ต่อไปเป็นที่หลักสิบใช่ไหมคะ สองบวกแปด ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งทดไว้ที่หลักร้อยค่ะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดทดอีกหนึ่งเป็นแปดอันนี้ไม่มีการทดนะคะ หนึ่งบวกสองได้สามค่ะ ต่อไปห้าบวกห้าได้สิบค่ะ ใส่ศูนย์ค่ะ ทดหนึ่งไว้ที่หลักแสนค่ะ ต่อไป สี่บวกสี่ได้แปดทดอีกหนึ่งเป็นเก้านะคะอ่ะ เลขสองไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาเลยอ่ะข้อนี้ได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะได้สองแสนได้สองล้านเก้าแสนสามพันแปดร้อยสามอ่ะคุณครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะคะสำหรับการบวกนะคะเพราะว่าการบวกเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากมีสองแบบนะคะก็คือการบวกที่ไม่มีการทดนะคะกับการบวกที่มีการทดอ่ะไม่ว่าจะเป็นมีการทดหรือไม่มีการทดคุณครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะคะอ่ะทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่คุณครูเปิดให้นักเรียนดูตั้งแต่แรกเลยนะคะในหน้าที่ยี่สิบสี่กับหน้ายี่สิบห้านะคะทำสองหน้านี้นะคะทำหน้ายี่สิบสี่เอามาดูหน้ายี่สิบสี่ค่ะหน้ายี่สิบสี่เขาบอกว่าการบวกจำนวนสองจำนวนหาผลบวกของจำนวนต่อไปนี้อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนก็ใส่ลงไปเลยอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะบวกข้อที่หนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะข้อที่หนึ่งก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บวก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราเริ่มบวกจากหลักหน่วยใช่ไหมคะศูนย์บวกสี่ได้อะไรคะได้สี่ค่ะ อืม หกบวกสี่ได้สิบค่ะใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ สี่บวกห้าได้เก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งไว้ที่หลักพันค่ะเราบวกหลักร้อยทดหลักพันนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดทดอีกหนึ่งเป็นเก้าค่ะ อืม นะคะต่อไป หนึ่งบวกสองเป็นสามค่ะ และก็สองไม่มีตัวบวกก็ชักลงมานะคะข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ สองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ ค่ะอ่านักเรียนข้ออื่นนักเรียนทำเองนะคะอ่าอีกหน้าหนึ่งหน้าที่ยี่สิบห้านะคะในเล่มหนึ่งนะคะอันนี้เรากำลังเรียนในเล่มหนึ่งใช่ไหมคะอ่าหน้าที่ยี่สิบห้าเขาบอกว่าเลือกคำตอบที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่านักเรียนคะเขาก็มีตัวเลือกให้เราในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะนักเรียนก็ไปดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า บวก สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนก็เอาจำนวนในข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะถึงข้อที่แปดเนี่ยไปคิดในสมุดคิดเลขเสร็จแล้วได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนก็เอาในกรอบสี่เหลี่ยมลงมาใส่อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอคิดข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะโดยเดี๋ยวคุณครูจะขอแทรกลงไปตรงนี้นะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง แต่นักเรียนต้องมีกระดาษคิดเลขนะอันนี้คุณครูขอแทรกลงไปให้ดูนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ห้าหมื่น หนึ่งพันสองร้อยห้าค่ะ บวก สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ โอเคค่ะ ได้เก้าค่ะ หลักหน่วยได้เก้า หลักสิบ ห้า สาม หก แล้วก็แปด อ่ะ มันไปตรงกับข้อไหนคะนักเรียน ตรงกับข้อไหนคะ ตรงกับข้อนี้ใช่ไหมคะ โอเค นักเรียนก็เอามาใส่ค่ะ แปด หก สาม ห้า เก้า หรือเราจะได้ว่า แปดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเก้า อ่า นักเรียนคะ เดี๋ยวสองหน้านี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ อ่า คนที่เรียนในสคูลไบต์นักเรียนก็ทำให้เสร็จทั้งหน้าที่ ยี่สิบสี่ หน้าที่ ยี่สิบห้า เลยนะคะ ส่วนคนที่เรียนออนไลน์ เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วเราเฉลยพร้อมกันนะคะ อ่า ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนที่เรียนในสคูลไบต์นะคะ นักเรียน ขอให้นักเรียนทำหน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ด้วยตัวเองให้เสร็จ พอเสร็จแล้วคุณครูจะมีเฉลยให้นะคะ นักเรียนก็มาดูที่เฉลยของคุณครู แต่นักเรียนต้องเสร็จก่อนนะคะ เพื่อว่านักเรียนจะได้ เอ่อ ทดสอบตัวเองไปในตัวว่านักเรียนทำได้หรือไม่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเฉลยให้นักเรียนเลยนะคะ อ่า ตามนี้นะคะ เอ่อ อันนี้เป็นเฉลยหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนสามารถตรวจถูกลงไปด้านหลังอย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า นักเรียนถูกนักเรียนก็ตรวจถูกลงไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า ใช้ดินสอนะคะในการตรวจนะคะ ทำแบบนี้เข้าใจไหมคะนักเรียน อ่า เสร็จเรียบร้อย นักเรียนตรวจหน้าที่ ยี่สิบสี่ เสร็จ นักเรียนไปดูหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ อ่า หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ เอ่อ นักเรียนก็ดูเฉลยแล้วก็ตรวจถูกลงไปด้านหลังนะคะ อ่าคุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้นะคะสำหรับการบวกนะคะที่ไม่มีการทดแล้วก็การบวกที่มีการทดนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ